ระวังจะเสียสิทธิ์โดยไม่รู้ตัว ปีนี้ใครที่ซื้อกองทุน SSF RMF อย่าลืมแจ้งความประสงค์ขอใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีด้วย ถ้าใครยังไม่ได้แจ้งอาจจะเสียสิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือให้ไปแจ้งความประสงค์ผ่านช่องทางออนไลน์ กับบลจที่เราไปซื้อกองทุน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลยดีกว่า อันดับที่ 1 รู้ก่อนว่ากองทุนที่เราซื้อเนี่ยมันอยู่บลจไหน อย่างผมซื้อกองทุนของ SCBAM เนี่ยผมก็ต้องไปแจ้งความประสงค์บนเว็บไซต์ของ SCBAM อย่างที่ 2 ให้เราไปแจ้งความประสงค์ ซึ่งเว็บนี้เนี่ยเขาสรุปลิงก์เอาไว้หมดแล้วว่าบลจไหนต้องไปแจ้งผ่านลิงก์ไหนก็เดี๋ยวผมแปะไว้ในคอมเมนต์ให้ อย่างของผมเป็นของบลจ SCBAM ก็ให้คลิกแจ้งสิทธิ์ผ่านลิงก์นี้เลย จากนั้นกดแจ้งความประสงค์ใส่ข้อมูลให้ครบ ซึ่งมันจะมีช่องหนึ่งให้ใส่เลขทะเบียนผู้ถือหน่วยลงทุน 12 หลัก เราสามารถหาได้จากหนังสือรับรองหน่วยลงทุน และเลขทะเบียน 12 หลักจะอยู่ตรงนี้ หรือถ้าใครไม่มีไอ้ใบนี้ก็กดเข้าไปในแอปที่เราใช้ซื้อกองทุนก็ได้
ของผมเป็นของ FINNOMENA กดเข้าไปที่ Tax Saving Fund เลื่อนลงมากดหนังสือรับรอง เลขผู้ถือหน่วยลงทุนก็จะเป็นเลขตัวนี้กรอกข้อมูลแล้วกดยืนยัน
แค่นี้ก็เสร็จ